ปัจจุบันนี้โลกของเรานั้นก็ต่างมีการค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินมากมายครับ ทั้งผลึกยักษ์ 50 ตันที่ใหญ่โตราวกับว่ามันหลุดออกมาจากหนังไซไฟ อุโมงค์ยุคโบราณที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายใต้ดิน หรือแม้แต่เมืองทั้งเมืองที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้พื้นพิภพ เอ๊ะ หรือว่าโลกของเรานั้นมันจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไว้กันนะ บางทีประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนรู้กันมานั้น มันอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับ เอาล่ะครับ เกริ่นมาซะยาวนานเลย ในคลิปนี้เนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอพาทุกท่านนั้นไปพบกับเรื่องราวสุดอัศจรรย์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวของแม่น้ำใต้น้ำกันไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก ณ เซโนเต ฮันเฮดิลา ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็คือถ้ำใต้น้ำที่เกิดจากการยุบตัวของชั้นหินปูนนั่นนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยน้ำก็เข้าไปขังอยู่ในถ้ำจนมันกลายเป็นเหมือนกับบ่อลึกๆประมาณ 60 เมตรเห็นจะได้ เซโนเตฮันเฮลิต้านะครับ มันก็จะพิเศษกว่าที่อื่นๆตรงที่ว่ามันจะมีแม่น้ำไหลอยู่ใต้น้ำด้วย ท่านผู้ชมลองนึกถึงภาพขนมชั้นบ้านเราดูนะครับ แต่ละชั้นน่ะมันก็จะมีความหนาแน่นซึ่งแตกต่างกันครับ เซโนอันเตลิก้าน่ะมันก็จะคล้ายกันนี่แหละครับ แต่ว่ามันมี 3 ชั้น ชั้นบนสุดน่ะมันก็จะมีน้ำใสๆธรรมดาธรรมดา ชั้นกลางก็จะเป็นน้ำจืด ส่วนชั้นล่างสุดก็จะเป็นน้ำเค็ม ทีนี้ครับระหว่างชั้นน้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยมันก็จะมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ไปกั้นกลางอยู่ครับ แล้วไอ้เจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่นะครับ มันก็เกิดจากการที่พวกซากพืชซากสัตว์นั้นมันไปเน่าเปื่อยผุพังแล้วก็โดนแบคทีเรียย่อยสลายในสภาวะที่แบบมันไม่มีออกซิเจน เจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยมันก็เลยมีความหนาแน่นสูงมากครับ มันก็เลยไปกองรวมกันเป็นชั้นหนาๆประมาณ 2 เมตร แถมยังขุ่นๆมัวๆ ดูไปดูมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลอยู่ใต้น้ำยังไงอย่างนั้นเลยครับ ทีนี้ท่านผู้ชมลองจินตนาการตามนะครับ เบื้องบนนั้นจะเป็นน้ำใสๆ พอเราดำลงไปอีกนิดหน่อยนะมันก็จะเจอกับชั้นน้ำจืด แล้วก็จะเจอกับแม่น้ำใต้น้ำที่แบบดูขุ่นๆมัวๆ เหมือนกับมีหมอกปกคลุมเลยครับ แถมยังมีใบไม้กิ่งไม้ร่วงหล่นลงไปกองอยู่ใต้น้ำด้วย ดูแล้วอ่ะมันก็จะเหมือนกับป่าใต้น้ำเลยละครับ บอกเลยครับว่ามันสวยงามราวกับว่าเป็นเมืองบาดาลของพวกเหล่าพญานาคเลยทีเดียว และสิ่งที่แบบทำให้แม่น้ำใต้น้ำแห่งนี้นะครับ มันดูสวยงามจับใจน่ะ มันก็คือแสงแดดครับ แสงแดดที่สาดส่องลงมากระทบกับกิ่งไม้ใบไม้เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ภาพที่เห็นนั้นดูมีมิติเหมือนกับเป็นภาพวาดครับ ซึ่งมันไม่ต่างอะไรเลยครับกับการที่ธรรมชาตินั้นบรรจงสรรสร้างงานศิลปะชิ้นเอกขึ้นมาเลยทีเดียว เอาละครับแล้วก็ไปดำน้ำกันจนหนำใจแล้วคราวนี้เนี่ยผมขอพาทุกท่านนั้นขึ้นบกไปตะลุยบนเกาะสวรรค์บาหลีประเทศอินโดนีเซียกันบ้างดีกว่าครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าบาหลีแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะมีธรรมชาติสวยงามตระการตาแล้วหรือแม้แต่วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ยังมีเครื่องบินท่องเที่ยวซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆเหมืองหินปูนด้วยนะครับใช่แล้วครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับเครื่องบินท่องเที่ยวเครื่องบินจริงๆนี่แหละครับที่มันจอดทิ้งร้างไว้กลางแจ้งนั่นแหละเรื่องของเรื่องก็คือมันมีเครื่องบินโบอิ้ง737ครับลำเบ้อเร่อเลยจอดนิ่งสนิทอยู่กลางทุ่งโล่งๆใกล้กับเหมืองหินปูนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 นู่นเลยครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร มันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆน่ะมันก็โผล่พรวดขึ้นมาพวกเขาก็เลยงงกันทั้งเกาะเลยทีเดียวครับ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะก็เล่าลือกันไปต่างๆนานาครับบางก็บอกว่ามีเศรษฐีเงินหนาน่ะอยากจะเปิดร้านอาหารแต่ว่าขอแบบไม่เหมือนใครนะก็เลยแบบปิ๊งไอเดียที่แบบไปลากเครื่องบินมาตั้งไว้ครับหวังว่าจะแปลงโฉมร้านอาหารสุดหรูแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เจ๊งไม่เป็นท่าร้านอาหารนั้นมันก็เลยล่มไปครับเครื่องบินลำนั้นน่ะมันก็เลยถูกทิ้งร้างไว้เป็นอนุสรณ์กลางทุ่งนานับเป็นพันๆปีแล้วเอ้ยล้อเล่นครับเป็น10 ปี ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสุดแปลกใครที่ไปบาหลีเนี่ยก็ต้องแวะไปถ่ายรูปเช็คอินอัพลงโซเชียลโชว์เพื่อนๆให้รู้ครับว่าฉันเนี่ยมาถึงบาหลีแล้วนะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งคิดว่าบาหลีเนี่ยมันจะมีเครื่องบินทิ้งร้างแค่แบบลำเดียวนะครับบอกได้เลยครับว่ามันมีอีก2ลำครับ ซึ่งลำหนึ่งนะครับมันก็จอดอยู่ข้างร้านดันกิ้งโดนัทนั่นนะครับร้านโดนัทชื่อดัง และนี่ครับถ้าเดินออกมาจากร้านเราก็จะเจอเครื่องบินเลยมันเป็นอะไรที่แบบ contrast สุดๆเลยส่วนอีกลำน่ะมันจะจอดอยู่บนหน้าผาวิวทะเลแบบสวยงามอลังการงานสร้างครับใครชอบถ่ายรูปแบบบอกเลยครับว่ามุมนี้เนี่ยห้ามพลาด ซึ่งเครื่องบินเก่าๆพวกนี้นะครับมันก็ได้กลายเป็นเสน่ห์ของบาหลีไปซะแล้วนักท่องเที่ยวก็ได้แห่แหนกันไปดูครับเพราะอยากรู้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันนะมันเป็นเหมือนกับปริศนาครับให้แก้ไขใครอยากลองไปเป็นนักสืบก็ลองไปดูนะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปตะลุยบาหลีกันมาแล้วคราวนี้ครับผมจะขอพาทุกท่านนั้นไปสำรวจอุโมงค์ใต้ดินสุดลึกลับกันบ้าง บอกเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ชวนขนหัวลุกอยู่แปลกๆนะครับเพราะว่าอุโมงค์ที่ว่าเนี่ยมันซ่อนอยู่ในบ้านของคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เรื่องมันเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษครับมีนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟรดดี้ คูดอนเขาก็ได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งครับในเมืองไบรตันแล้วทีนี้เนี่ยตอนที่แกกำลังสำรวจบ้านหลังใหม่แกก็ไปเจอเข้ากับประตูแปลกๆอยู่ในห้องสมุดครับ แล้วด้วยความที่แบบเป็นคนช่างสงสัยอยู่แล้วก็เลยลองเปิดดู ปรากฏว่าข้างในครับมันเป็นห้องลับ แถมยังมีอุโมงค์ใต้ดินซ่อนตัวอยู่ด้วย งานนี้เนี่ยมันก็เล่นเอาคุณเฟรดดี้นั้นขนลุกชูชันเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่ว่าแกปวดหนักนะ แต่แกน่ะตื่นเต้นครับ และด้วยความตื่นเต้นครับ คุณเฟรดดี้น่ะแกก็เลยรีบถ่ายคลิป แล้วก็เอาไปโพสต์ลง TikTok อวดชาวเน็ตปรากฏว่าคลิปนี้ครับมันดังเป็นพลุแตกซะอย่างนั้นแหละ มีคนเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยครับ หลายคนนั้นก็บอกว่าอยากให้คุณเฟรดดี้เนี่ยลงไปสำรวจอุโมงค์ดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เอาละสิครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว คุณเฟรดดี้ก็เลยตัดสินใจลงไปสำรวจอุโมงค์ซะเลยครับ ปรากฏว่า เขาอะก็ได้เจอเข้ากับของเก่าๆเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนโต๊ะเรียนจดหมายเก่าๆนะครับ แล้วก็สืบไปสืบมาน่ะก็ถึงได้รู้แหละครับว่าอ๋อบ้านหลังนี้น่ะมันเคยเป็นโรงเรียนประจำมาก่อน ในช่วงปีคริสตศักราช 1900 นู่น โอ้โห มันเหมือนกับหลุดเข้าไปในหนังผีเลยนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าร้อยกว่าปีก่อนเลยล่ะ แต่ว่าเรื่องราวมันก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม มันมีคู่รักอีกคู่หนึ่งครับที่ชื่อแกรี่แล้วก็เบธมาเคนที่อาศัยอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ทั้งคู่น่ะก็ได้เจอเข้ากับเรื่องคล้ายๆกันนี่แหละครับ ตอนที่ทั้งคู่น่ะกำลัง renovate บ้าน ก็ได้ไปเจอเข้ากับทางเข้าครับที่มันอยู่ใต้ทางเท้าที่นำไปสู่ห้องลับใต้ดิน ข้างในน่ะก็จะมีซุ้มประตูครับกับกองดินที่ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกแตะต้องมานานเป็นแบบร้อยๆปีแล้ว แต่ผู้เชี่ยวชาญน่ะคาดว่าอุโมงค์นี้ครับมันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1895 นู่นแหละ แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันถูกสร้างขึ้นมาทำไม บางคนก็บอกว่ามันเอาไว้แบบลักลอบขนของนะ บางคนก็บอกว่าเอาไว้แบบเป็นทางหนี หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟใต้ดินก็เป็นไปได้ แล้วเมื่อกี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านไปสำรวจอุโมงค์ใต้ดินกันมาแล้ว คราวนี้ครับผมจะขอพาทุกท่านนั้นไปดูสมบัติที่แบบซ่อนอยู่ในบ้านกันบ้างครับ เรื่องนี้ครับมันเกิดที่เมืองเอมรัฐนิวยอร์กครับประเทศสหรัฐอเมริกา คราวนี้ครับก็เป็นคู่รักอีกแล้วครับน่าจะเป็นคู่รัก LGBT นะครับเนี่ยนิกดัมมอนแล้วก็แพทริกเบอร์เกอร์ทั้งคู่นะครับซื้อบ้านเก่าแก่ที่แบบสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1915 เลย ซึ่งบ้านหลังนี้ครับก็ได้มีตำนานเล่าขานกันมาว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ย เขาก็เป็นชาวเยอรมันครับที่ชื่อเขาอดอล์ฟฮูดซึ่งแบบโดนกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียค้าเหล้าเถื่อนในยุคอเมริกาห้ามขายแอลกอฮอล์ครับในช่วงปี 1920 ถึงปี 1933 นู่นแหละครับ ตอนแรกอะนิกกับแพทริกอะก็คิดว่าเรื่องนี้ครับมันอาจจะเป็นแค่แบบเรื่องเล่าสนุกขำๆเฉยๆก็เป็นได้ แต่ที่ไหนได้ครับพอตัวเองอะเริ่ม renovate บ้านเท่านั้นแหละ ความจริงนั้นมันก็ปรากฏขึ้นครับ พวกเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับห่อผ้าที่มันซ่อนอยู่ในผนัง ข้างในนั้นมันก็จะเป็นขวดวิสกี้ยี่ห้อ Old Smuggler's Gaelic Whiskey ครับ ซึ่งเป็นวิสกี้ที่ยังมีขายอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ พอค้นไปค้นมาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับขวดวิสกี้ที่ซ่อนอยู่ทั่วบ้านอีก 66 ขวด ทั้งในผนัง ใต้พื้น ใต้บันได มาเฟียคนนี้เนี่ยเขาก็ช่างสรรหาที่ซ่อนจริงๆนะครับ เล่นเอานิกกับแพทริกเนี่ยตาลุกวาวเลยทีเดียวครับ บางขวดเนี่ยก็แบบว่างเปล่าไปแล้วครับ แต่บางขวดเนี่ยมันก็ยังคงพอมีวิสกี้หลงเหลืออยู่บ้าง ผมว่านะท่านเขาอดอล์ฟฮูสเนี่ยคงจะซ่อนไว้เยอะมากเผื่อไว้กินเองยาวๆเลยแหละ แถมยังรอดจากการจับกุมของตำรวจได้ด้วยแหมสุดยอดไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าตำรวจรู้เข้าเนี่ยคงจะร้องโอ้โหดังๆไปเลยแหละครับงานนี้ ที่สำคัญก็คือวิสกี้พวกนี้ครับทุกท่าน มันดันมีมูลค่าแบบมหาศาลมาก บรรดาผู้เชี่ยวชาญครับก็บอกว่าขวดนึงเนี่ยมันสามารถขายได้แบบเป็นพันดอลลาร์ คิดดูดิครับ 66 ขวดเนี่ยมันจะขายได้เท่าไหร่กันเนี่ยมันเปลี่ยนจากการ renovate บ้านนะครับ กลายเป็นการขุดขุมทรัพย์ชัดๆเลยนะเนี่ย โชคดีแบบนี้คงต้องซื้อลอตเตอรี่เสริมดวงกันหน่อยแล้วล่ะครับ งานนี้ครับนิกกับแพทริกเนี่ยคงจะรวยเละแถมยังได้เป็นเจ้าของเรื่องราวสุดเจ๋งเอาไปเล่าต่อให้ใครต่อใครได้ฟังกันอีกนานแสนนานเลย ว่าแต่ท่านเขาครับถ้ายังอยู่เนี่ยช่วยมาบอกที่ซ่อนที่เหลือหน่อยได้ไหมครับ เอาละครับทุกท่านเมื่อกี้น่ะผมก็พาทุกท่านนั้นไปดูสมบัติของบ้านกันมาแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้น่ะผมขอพาทุกท่านครับไปดูสมบัติของโลกกันบ้างครับ ขอพาทุกท่านนั้นไปที่ประเทศเม็กซิโกครับ กับถ้ำแห่งยักษ์หรือ นายอิคาไมที่เต็มไปด้วยผลึกยักษ์สุดอลังการ เรื่องราวนะครับมันก็เริ่มต้นขึ้นในปี 2000 นี่เองครับ ตอนนั้นน่ะมันก็ได้มีคนงานเหมืองกลุ่มหนึ่งกำลังขุดแร่อยู่ครับ แล้วก็ไปเจอเข้ากับถ้ำขนาดมหึมา มันเป็นโพรงแบบขนาดใหญ่มีทั้งผลึกยิปซัมที่มันยื่นออกมาจากผนังพื้น แล้วก็เพดานเต็มไปหมดเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผลึกยิปซัมที่นี่น่ะมันกลับไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันใหญ่โตมโหฬารบางอันน่ะมันมีความยาวประมาณ 12 เมตร ซึ่งมันสูงกว่าตึก 4 ชั้นซะอีกครับเนี่ยถ้ำนี้น่ะเขาก็เรียกกันว่าถ้ำแห่งคริสตัลครับ มันเกิดขึ้นมาหลายแสนปีแล้ว จากน้ำแร่ใต้ดินผสมกับความร้อนจากหินหนืดทำให้ผลึกพวกนี้ครับ มันค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นแบบถ้ำสุดอลังการน่ะที่ใครเห็นก็เป็นต้องตะลึง มันเหมือนกับหลุดเข้าไปในโลกแฟนตาซีในหนังอวตารเลยล่ะครับ และแน่นอนครับว่าข่าวการค้นพบถ้ำนี้น่ะมันก็ดังไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็แห่แหนกันมาสำรวจครับ เพราะว่าอยากรู้ครับว่าข้างในน่ะมันจะมีอะไรซ่อนอยู่นะ แต่การเข้าไปในถ้ำครับ มันกลับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะว่าข้างในถ้ำนั้นมันมีอุณหภูมิสูงถึง 85 องศาเซลเซียส มันร้อนยิ่งกว่าเตาอบซะอีก แถมมันยังมีความชื้นสูงมากๆ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆ อยู่ข้างในน่ะไม่ได้แน่นอนครับ ตายแน่ๆ มันเหมือนกับเข้าไปอบซาวน่ายังไงอย่างนั้นเลยครับ ที่สำคัญก็คือผลึกพวกนี้ครับ มันดันบอบบางมากๆ ถ้าเกิดว่าไปโดนเข้าเนี่ย มันก็อาจจะแตกหักเสียหายได้ ดังนั้นน่ะ พวกเขาก็เลยแบบต้องระวังกันสุดๆไปเลย เวลาเข้าไปสำรวจครับ ก็เลยต้องใส่ชุดป้องกันอย่างดี เหมือนกับนักบินอวกาศยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้น่ะ ถ้ำแห่งนี้น่ะ มันก็ดันโดนน้ำท่วมไปแล้ว เพราะว่าพวกเขานะครับหยุดสูบน้ำออกจากเหมือง แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ อย่างน้อยน่ะผลึกสวยๆมันก็จะได้ถูกเก็บรักษาไว้ ร้อยคนรุ่นหลังน่ะได้มาชื่นชม เหมือนกับจะเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้เลยนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับผมขอบอกเลยครับว่ามันเหลือเชื่อสุดๆไปเลย เป็นเรื่องของคาร์ล ซาบิติโน เขานะครับได้รับมรดกเป็นเครื่องจักรเย็บผ้าเก่าๆจากคุณยาย พร้อมกับคำสั่งเสียสุดแปลกที่ว่า อย่าลืมดูที่ใต้จักรเย็บผ้านะหลาน แต่เอ๊ะ มันยังไงกันนะ ใต้จักรเย็บผ้าธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันจะมีอะไรกัน คุณคลานะครับก็เลยลองเปิดดูปรากฏว่า แกก็ได้เจอภาพวาดซ่อนอยู่ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ภาพธรรมดาธรรมดานะครับท่านผู้ชม แต่มันเป็นภาพวาดของศิลปินระดับโลกอย่างบาโป ปิกัสโซ ชื่อภาพว่า Woman is a Cap เป็นภาพผู้หญิงที่แบบสวมหมวกดูมีเสน่ห์มากๆครับ คุณคลาเนี่ยก็ตื่นเต้นมากครับ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นแบบของปิกัสโซจริงๆหรือเปล่า แล้วมันมาอยู่ในใต้จักรเย็บผ้าได้ยังไงกันแน่เนี่ย แกก็เลยลองไปสืบหาความจริงดูครับ จนรู้ว่าคุณปู่ของแกเนี่ยซื้อภาพนี้มาจากลอนดอนในราคาแค่แบบ 10 ดอลลาร์ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1944 แล้วครับ แล้วก็เก็บซ่อนไว้ใต้จักรเย็บผ้าไม่ให้ใครรู้ครับ และด้วยความสงสัยครับคุณคาเนี่ยแกก็เลยอยากรู้ครับว่าเอ๊ะภาพนี้เนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่กันนะ คุณคานะครับก็เลยนำภาพเนี่ยไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบดูครับ ผลปรากฏว่ามันเป็นของแท้อีกด้วย แม้จะไม่ใช่ผลงานชิ้นเอกก็ตามครับ แต่มูลค่าน่ะมันก็สูงถึง 30 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 436 ล้านบาทหน่อๆนะครับ โอ้โห นี่มันรวยเละเลยนะเนี่ย ถูกหวยรางวัลที่1น่ะยังได้น้อยกว่าอีกนะครับเนี่ย เรื่องนี้ครับก็สอนให้ผมรู้เลยครับว่าสมบัติล้ำค่าน่ะมันอาจจะซ่อนอยู่ใกล้ตัวเราก็เป็นไปได้ เหมือนกับภาพวาดของปิกัสโซที่ซ่อนอยู่ใต้จักรเย็บผ้าใครจะไปรู้หรอกครับว่าของเก่าๆที่เราคิดว่าไร้ค่าน่ะมันจะมีมูลค่ามหาศาลก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม ลองไปรื้อๆค้นๆบ้านดูนะครับ เพื่อจะเจอสมบัติอย่างคุณคลาบ้าง ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ใครว่าพายุน่ะมันจะนำพามาแต่ความหายนะบ้างครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะพัดพาเอาเรื่องราวดีๆมาให้เราก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นการค้นพบสุดอัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากพายุเฮอริเคนนิโค พัดถล่มชายฝั่งเดโทนาบีชรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา พายุลูกนี้นะครับมันก็เล่นงานแบบหนักหน่วงเลยครับซัดเอาแบบทรายเนี่ยหายไปเพียบเลยครับ แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้น่ะกลับเป็นซากเรือโบราณที่จมอยู่ใต้ทรายมานานโผล่ขึ้นมาให้เห็นแบบเด่นชัดครับ ประมาณ 20 ฟุต คาดว่ามันน่าจะเป็นส่วนท้ายหรือข้างเรือสมัยศตวรรษที่ 19 นู่นนะครับ และทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเรือทั้งลำน่ะมันจะใหญ่อลังการงานสร้างแค่ไหนครับเหล่านักโบราณคดีนะครับแล้วก็นักประวัติศาสตร์น่ะพวกเขาก็รีบรุดไปตรวจสอบทันทีแต่การขุดซากเรือน่ะมันก็ต้องทำอย่างระมัดระวังครับมันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าพลาดไปน่ะอาจจะทำให้เรือเสียหายก็เป็นไปได้มันเหมือนกับงมสมบัติก็ไม่ปานแหละครับงานนี้เนี่ยหลายคนครับตั้งข้อสงสัยว่าเรือลำนี้เนี่ยมันเป็นเรืออะไรมาจากไหนทำไมถึงอับปางบางทีครับอาจจะเป็นเรือขนส่งสินค้าหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเรือที่แบบโดนโจรสลัดปล้นทิ้งไว้กันแน่นะหรือว่าเจอพายุแล้วล่มมันน่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับเนี่ยยิ่งขุดนะครับพวกเขาก็ยิ่งเจอหลักฐานเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ข้าวของเครื่องใช้ครับทำเอานักวิจัยเนี่ยเข้าใกล้ความจริงไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว การค้นพบครั้งนี้ครับมันทำให้เราครับเห็นว่าธรรมชาตินะครับมันก็มีพลังในการเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนเร้นและประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังสือแต่มันอยู่รอบตัวเรารอให้เราไปค้นพบครับมันเหมือนกับเล่นเกมตามหาสมบัติยังไงอย่างนั้นเลยครับ เรื่องต่อไปนี้นะครับผมขอบอกเลยครับว่ามันแปลกประหลาดมหัศจรรย์ผลึกสุดๆไปเลยครับเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นณทะเลทรายซูซอนรัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกาครับในปี 2016 ครับ มันก็ได้มีคู่รักคู่หนึ่งครับที่กำลังเดินเล่นรับชมวิวทะเลทรายแบบชิลๆอยู่ดีๆครับก็เจอเข้ากับทรงกลมสีม่วงเต็มไปหมดเลยครับมันก็วาวๆนุ่มๆเหมือนกับเยลลี่บางอันนั้นก็ใสๆบางอันก็ขุ่นๆครับพอแบบกดลงไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำแปลกๆไหลออกมาเล่นเอาแหวะทั้งคู่เลยครับคู่รักคู่นี้เนี่ยก็ถึงกับผงะไปเลยทีเดียวทั้งคู่ตกใจมากครับก็เลยรีบแจ้งนักวิทยาศาสตร์ให้มาตรวจสอบดูแต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันคืออะไรกันแน่ ทั้งนักวิทยาศาสตร์นักพฤกษศาสตร์แล้วก็นักธรณีวิทยาครับก็งงไปไก่ตาแตกงานนี้นะครับพวกเขาก็ศึกษาวิจัยกันอยู่นานนะครับก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่เหมือนกับว่ามันหล่นลงมาจากฟากฟ้ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับข่าวนี้ก็ดังไปทั่วครับคนก็แห่มาดูอยากเห็นกับตาว่าไอ้ทรงกลมสีม่วงน่ะมันมีหน้าตาเป็นยังไงแต่ไม่กี่วันต่อมาครับลูกกลมๆพวกนี้น่ะ มันก็หายวับไปกับตาเหลือไว้แค่ความสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่มันมาจากนอกโลกหรือเปล่าหรือว่าเป็นปรากฏการณ์สุดแปลกหรือว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวโอ้ยงงไปหมดแล้วผมว่ามันอาจจะเป็นเจลลดไข้ก็เป็นไปได้นะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นอะไรก็ตามครับก็คงต้องรอให้นักวิทยาศาสตร์นะไขปริศนานี้ให้ได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับเนี่ย คราวนี้นะครับทุกท่านผมขอพาทุกท่านไปดูรถไฟใต้น้ำกันบ้างดีกว่าครับแต่เอ๊ะรถไฟใต้น้ำเนี่ยนะมันมีด้วยเหรอมันก็มีสิครับแถมมันยังมีมากกว่าที่คิดซะด้วยอย่างที่นิวเจอร์ซีย์ครับก็มีคนเจอรถไฟในยุคสงครามกลางเมือง2ขบวนครับจมอยู่ใต้ทะเลลึก90 เมตรมันเป็นรถจักรไอน้ำโบราณตั้งแต่ในช่วงปี 1850 นู่นแหละครับไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแต่ก็คาดว่ามันน่าจะเป็นรถไฟขนส่งที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็จมลงทะเลไป ยูทูบเบอร์ชาวรัสเซียก็เคยเจอรถไฟใต้น้ำเหมือนกันนะครับ ตอนที่ดำน้ำอยู่ก็ได้ไปเจอกับรถไฟจอดแน่นิ่งอยู่ใต้ทะเล ซึ่งก็คาดว่าน่าจะตกลงมาจากสะพานนั่นนะครับ แต่ที่เจ๋งสุดๆน่ะก็คงต้องยกให้ทอมคลอสมอนนักกู้ภัยใต้น้ำจากมินนิโซตาครับ ที่เจอเข้ากับรถไฟ CPR 694 อายุ 106 ปี จมอยู่ใต้น้ำในทะเลสาบซูพีเรียล รถไฟขบวนนี้นะครับก็ตกรางตั้งแต่ปี 1910 นู่นแหละครับ เพราะว่าชนเข้ากับหิน แล้วก็ตกหน้าผาลงไปในทะเลสาบคลอสมอนน่ะก็ได้ใช้หุ่นยนต์ใต้น้ำครับลงไปสำรวจ แล้วก็ได้เจอเข้ากับซากรถไฟยับเยิน แต่ก็น่าทึ่งมากครับที่ได้เห็นรถไฟที่แบบหายสาบสูญไปเป็นร้อยๆปี การค้นพบนี้น่ะมันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าโลกใต้น้ำมันยังมีอะไรให้แบบค้นหาอีกเยอะแยะเลย แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ มันก็ช่วยให้เราไขปริศนาในอดีตได้มากขึ้นเลยนะครับ คราวนี้นะครับผมก็ขอพาทุกท่านนั้นไปขึ้นเรืออีกลำครับ แต่เรือลำนี้น่ะมันไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับ มันอยู่ในทะเลทราย เรื่องราวสุดเศร้านั้นก็เกิดขึ้นที่เมืองมอยนาครับ ประเทศอุซเบกิสถาน ที่นี่ครับเคยเป็นเมืองท่าเรือที่แบบคึกคักมีประชากรมากกว่า 40,000 คน มีทั้งแบบการประมงการค้าขายครบครันเลยครับ แต่แล้วในปี 1960 โซเวียตนั้นก็ได้เกิดไอเดียจะเปลี่ยนเส้นทางน้ำไปใช้ในการเกษตร ผลก็คือทะเลอารักครับที่อยู่ใกล้ๆ มันก็เหือดแห้งหายไป 90% จากทะเล กลายเป็นทะเลทรายไปซะอย่างนั้นแหละทำให้เมืองมอยนาคเนี่ยกลายเป็นแบบเมืองที่ร้างบ้านเรือนครับ ร้านค้าก็ถูกทิ้งร้างไปหมด แถมยังมีเรือเก่าๆน่ะจอดเกยตื้นอยู่กลางทะเลทราย เป็นภาพที่แบบน่าสลดใจอย่างยิ่งครับ แล้วก็เตือนใจถึงผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ที่แบบทำลายธรรมชาติได้ขนาดนี้ แต่ในความเศร้านั้นก็ยังคงมีความหวังอยู่ลิบหลีครับ เมืองบอยนาคน่ะก็ได้เกิดขึ้นใหม่กลายเป็นสถานที่จัดเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลางครับที่ชื่อว่า Sea Festival มีบรรดาวีเจดังๆครับจากอุซเบกิสถานแล้วก็ยุโรปเนี่ยมาร่วมแสดงดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายพันคนเลยครับ จากเมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากเรือ มันก็กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ ด้วยเสียงดนตรี ผมว่าน่ะมันเจ๋งมากเลยครับ ตอนไปร่วมงานดนตรีนี้เนี่ยประสบการณ์เนี่ยมันเหมือนกับการที่เราครับไปอยู่ในนรกมินิแล้วก็คนที่ตกนรกนั้นน่ะไม่ได้มีความทุกข์อะไรเลย กลับสนุกซะอย่างนั้นแหละ งานนี้ผมขอพาทุกท่านนั้นไปชมสมบัติล้ำค่าจากยุคโรมันกันบ้างครับ ซึ่งก็เป็นยุคโรมันโบราณนั่นแหละ มันชื่อว่าไลเกอร์คัตคับ มันเป็นถ้วยวิเศษอายุ 1,600 ปี ที่พิเศษสุดๆเลยครับ คือแบบมันเปลี่ยนสีได้ ถ้าแบบส่องไฟข้างหน้ามันจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าส่องจากข้างหลังแล้วก็มันจะเป็นสีแดงเข้ม เหมือนกับว่ามันมีเวทมนต์วิเศษเลยทีเดียวครับ นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็เพิ่งจะมาไขปริศนานี้ได้เมื่อไม่นานมานี้เองครับว่าที่มันเปลี่ยนสีได้น่ะเพราะว่ามันมีอนุภาคทองคำและเงินขนาดจิ๋วฝังอยู่ในเนื้อแก้ว ซึ่งมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งครับที่เรียกว่าไดโครอิซึมซึ่งเกิดจากการกระเจิงของแสงเมื่อแสงผ่านอนุภาคขนาดนาโน ชาวโรมันเนี่ยเขาล้ำยุคจริงๆนะครับ รู้จักวิธีการใช้นาโนเทคโนโลยีตั้งแต่สมัยนั้นเลย น่าคิดนะเนี่ย ส่วนลวดลายแกะสลักบนถ้วยนั้นมันก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของกษัตริย์ไลเคกัสที่โดนแอมโบรเซีย สาวกของเทพไดโอนิซัสสาปให้กลายเป็นเถ้าอหุ่น กลายเป็นเรื่องราวที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับเนี่ยถ้วยใบนี้เนี่ยถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์อังกฤษครับ ใครอยากเห็นของจริงเนี่ยก็ต้องลองไปดูนะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์อังกฤษนะครับก็มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้นะครับว่าไปปล้นใครมาหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเรื่องราวอ่ะมันก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ผมเองเนี่ยจะขอพาทุกท่านครับไปพบกับการค้นพบสุดแปลกที่ประเทศอินเดียกันบ้างครับ ที่ประเทศอินเดียที่นั่นนะครับ ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งครับที่เต็มไปด้วยงู งูในอินเดียครับไม่ใช่แค่แบบสัตว์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะในศาสนาฮินดู บางคนเนี่ยเขาก็บูชางูกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็จะมีเทศกาลนาคด้วยนะครับ ที่เรียกว่านาคปัญจมีนะครับ ที่จะมีผู้คนมารวมตัวกันถวายอาหารแล้วก็ขอพรจากงู แหม หาแต่พรกันจริงๆเลยนะ ลงมือทำกันบ้างไหมเนี่ย แต่ที่เมืองปูเนครับ ก็จะมีครอบครัวหนึ่งครับ ที่พวกเขาได้เจอเรื่องสุดช็อก อยู่ดีๆเนี่ยบ้านของพวกเขาเนี่ยก็กลายเป็นรังของงู มีทั้งงูเห่างูเหลือมเต็มไปหมดครับเลื้อยกันยั้วเยี้ยทั้งในห้องนอนห้องครัวครับตามผนังเพดาน ที่แปลกก็คือชาวบ้านที่นั่นเนี่ย เขาไม่กลัวงูกันนะครับ เขาดันต้อนรับงูเข้ามาอยู่ในบ้านกันเหมือนกับเป็นสมาชิกครอบครัวเลยทีเดียว เพราะเชื่อครับว่างูเนี่ยมันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จึงมีความเคารพแล้วก็อยู่ร่วมกันกับงูอย่างระมัดระวัง ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วก็แสดงเหตุถึงความเชื่อ และวัฒนธรรมที่แบบแตกต่างกันของแต่ละประเทศเลยนะครับเนี่ย เอาครับผมขอพาทุกท่านนั้นไปไกลถึงคาบสมุทรโฮมาประเทศเคนยาดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งกำเนิดมนุษยชาติกันบ้างนะครับ และที่นี่ครับนักโบราณคดีเนี่ยพวกเขาก็ได้พบเข้ากับเครื่องมือหินอายุมากกว่า 3 ล้านปี เรียกว่าชุดเครื่องมือโฮโดวันครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ทำจากหิน ใช้สำหรับตัดสับแล้วก็ทุบ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในยุคแรกในการประดิษฐ์เครื่องมือ เพื่อที่จะช่วยในการดำรงชีวิต ที่น่าทึ่งก็คือ พวกเขาครับเจอฟันของพาลันโทปัสด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์ยุคโบราณครับที่ไม่ได้มีบรรพชนเป็นของเราโดยตรงนะครับ การค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า มนุษย์ยุคแรกแล้วก็พาลันโทปัสเนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ การค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้พวกเราครับเข้าใจวิวัฒนาการของมนุษย์ แล้วก็ความหลากหลายของสายพันธุ์มนุษย์ในยุคโบราณได้มากขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับทีนี้เนี่ยผมขอพาทุกท่านมาสู่เรื่องราวลึกลับของสมบัติเฟอร์เรสเฟนกันบ้างครับ มันก็ทำเอานักล่าสมบัติทั่วโลกเนี่ยถึงกับต้องตกตะลึงไปเลยครับ ในปี 2010 ครับเฟอร์เรสเฟนเศรษฐีนักสะสมงานศิลปะชาวอเมริกันครับเขาก็ประกาศว่าเขาน่ะได้ซ่อนสมบัติมูลค่ามหาศาลที่ประกอบไปด้วยทองคำเหรียญโบราณและอัญมณีไว้ที่ไหนสักแห่งครับในเทือกเขาล็อกกี้ บรรดานักล่าสมบัตินั้นก็ต่างพากันออกตามหาครับไขปริศนาหาเบาะแสกันที่แบบเฟรนทิ้งไว้นะครับเป็นเวลาหลายปีครับจนกระทั่งในปี 2019 ครับสมบัติเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้ถูกค้นพบจริงๆโดยดอนนี่เบอร์แกนครับเขาเป็นคนขับรถกวาดหิมะเขาได้เจอหีบสมบัติครับแบบโดยบังเอิญน่ะแบบที่ไม่ได้ตามหาเลยตอนกำลังเคลียร์หิมะอยู่ใกล้ๆกับเรดเมาท์ไพร์ครับในโคโลราโด ข้างในน่ะก็จะมีหนังสืออัลบั้มเพลงซีดีและที่สำคัญก็คือมีต้นฉบับพร้อมลายเซ็นของเฟรนเองครับ ซึ่งสมบัติของเฟรนเองนะครับมันก็ไม่เพียงแต่มีมูลค่ามหาศาลเท่านั้นแต่มันยังเป็นตำนานที่เล่าขานไปกันอีกนานแสนนานเลยทีเดียวครับและตอนนี้เนี่ยผมจะขอพาทุกท่านนั้นไปพบกับสิ่งสุดท้ายครับที่อิตาลีณแดนไร่องุ่นแห่งหนึ่งครับในแคว้นเวโรนาประเทศอิตาลีมันก็ได้มีการค้นพบโมเสกโรมันครับสุดอลังการซ่อนตัวอยู่ใต้ดินมานานกว่า 2,000 ปี โมเสกนี้เนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งครับของวิลล่าโรมันที่แบบยิ่งใหญ่ลวดลายสวยงามวิจิตรบรรจงซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงฝีมือแล้วก็ศิลปะขั้นสูงของชาวโรมันโบราณเลยครับการค้นพบครั้งนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะทำให้เราครับเห็นถึงความงามของโมเสกแต่ยังทำให้เราเข้าใจถึงวิถีชีวิตของชาวโรมันสมัยก่อนครับว่าพวกเขาใช้ชีวิตหรูหราแค่ไหนกันนะตอนนี้เนี่ยนักโบราณคดีครับพวกเขาเองก็กำลังเร่งขุดค้นกันอยู่ครับ และอนุรักษ์โมเสสนี้เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังครับได้ศึกษาและชื่นชมกันต่อไปผมเชื่อนะครับว่ามันยังมีสมบัติอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินรอให้เราค้นพบโลกใบนี้ครับมันช่างมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นจริงๆเลยหวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะทำให้ท่านผู้ชมรับสนุกและก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วล่ะก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ